ขณะนี้เราจุดที่บ้านของ เจ้าของฟาร์มที่เขาพาเรามาชม สาธิตวิธีการทำโยเกิร์ตนะครับ อันนี้คือ ทิวทัศน์ที่มองจากตัวบ้านลงไปนะครับ จะเห็นพื้นที่โล่งกว้างไกล นะ เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี มีเนินเขาอยู่ข้างหลัง เป็นเนินเขาที่ไม่สูงนัก ตัวบ้านวิวน่ารัก ต้นไม้ที่มีใบร่วงแล้ว นะมีเก้าอี้ วางอยู่หน้าห้อง สำหรับนั่งชมทิวทัศน์นะครับ มีถังน้ำขนาดใหญ่มีเก้าอี้นอน นะ เป็นบ้านแบบนี้นะครับ ทรงน่ารักน่ารักครับ
กุหลาบป่า ต่อตา มีกุหลาบป่าไม่มีมีดอกเล็กๆ อยู่ในต่อตา นี่เขียว
นี่ห้องที่เราให้ เราชิมโยเกิร์ต ส่วนนี้เป็นบ้านของเขานะ เป็นห้องรับแขก แง้มหน่อย ชู เนี่ย ตัวบ้านสวยงามน่ารัก มีปลูกต้นไม้ โอ้ อยู่อย่างมีความสุขเลยนะครับ Very nice. Your home okay.
Very nice place. Yes.
It's really beautiful.
Thank you. Thank you.
Oh นี่ส่วนนี้ก็เป็นห้องอาหาร ที่เขาให้เรามาทานกัน นะ อันนี้คือนอกบ้าน นะครับ อากาศกำลังดีครับ ทิวทัศน์สวยงาม นะ เนี่ยครับ ต้นไม้ใบไม้สวยทีเดียว
ตัวนี้คือน่ารัก
มีแมวสวยๆอยู่ตัวหนึ่ง
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่าย ถ่ายไหม ถ่ายกับแมว อ่านั่ง อ่ะนั่งเลยครับ